พี่น้องคะ แล้วเบิ่งเห็ดปวกเกิดอยู่ในสวนเขาเจ้าจ้ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิได้อ้าว
<laughs> ที่หลายเถอะ
เข้าไปเก็บรถกัน
ไปบ่ได้ละหมาไล่หู
ไปซอยกัน
ต้องบอกเพิ่นต้องบอกคุณครู
ไปซอยกัน
ป้าดอยู่เดินทำตะเล็กแล้วมาตัดหญ้าไว้ต้น
อีพ่ออีแม่ข่อย
บ่มีไผรู้
พูนทั้งในกับแม่นี่ทั้งในติดวดพูนพุ่นน่ะทั้งที่กลุ่มน่ะ
พู้นทางในพู้นแฮ่งแต่หลายทางนู้น
ถอดเอาก็ได้ยาย
ติ
ถอดเอา
เออถอดขึ้นนี่ว่า
ถอดเอาถอดเอาก็จะเก็บเอาอันเฮ็ดนี่ เอาใส่ซา มายังเด้อนี่ มาเด้อมาเด้อเฝ้าเก็บเฝ้านี้ถอดเอาเด้อจ้ะ อยู่ใส่ละคนนี่
ว้ายพี่น้องเอ้ย
มายัง เอามันก็อยู่กับหัวมันก็บ่มาเสียอยู่
จ้ะ
ใส่ มาไปไว้เถอะโอ้ เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้เก็บเอาคนละหมู่แค่นั้นนะมันก็ให้มันเก็บแข่งกัน ลีลาแท้เดี๋ยวนี้ หึ ไปยังบ่เดี๋ยวไปมัน่เก็บอยู่พุ่นน่ะไปเก็บเอากุ้มพุ่น
บ
ไปเก็บเอา ไปเอิ้นแล้วก็บ่มา
ไม่บ้างไหนไอ้เก้าอี้มันล่ม
โอ้ย
พุ่นไปเก็บเอาพุ่นพี่น้อง
โอ้ย
นี่นะ
อ้าว
โอ้ย
บ่นี่เอานี่ดีกว่า
เออ
ดึงขึ้นได้
ดึงขึ้นเอาบ่ต้องไปเอาหอดดินดอก
มันโอ้ยมันลมมันเนี่ย
มันล่มแล้วมันล่มแล้ว
มันรวม
โอ้ยฝรั่งเป็นจังไดเนาะอาจารย์นี่ว่าเคยว่าได้นางทำแล้วเฮา
ใส่ โอ้ยบ่หมดสิทธิ์
ตาย
เฮ็ดแต่แนวทุกโลกทุกหลักกัน
โอ้ยยอม
ก็เป็นหยังเราหาแต่เงินเสียโตแล้วแต่
จังวะบ่มีปัญญาคือกันก้อม
ซื้อทุกเทื่อเว้ย
โอ้ย
ใช้ว่าเกิดที่ใส่
แค่นั้นนะ
จ้าทุกคน
เจ้าก็ได้
จ้าทุกคนจ้า เบิ้งเบิ้ง เบิ้ง พวน พวนแบ่งกันไปผู้ละถ้วยละถ้วยจ้าทุกคน ว้าวหมานๆจ้า
ไป